ชีวิตคนเราย่อมมีเรื่องให้เกิดความเสียใจมากมาย ขึ้นอยู่กับว่าบางคนจะจัดการกับความเสียใจนี้ยังไง และต้องใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่ และหนึ่งในความเสียใจทั้งหมดของผม เรื่องที่ผมไม่อยากยอมรับ แต่ก็ต้องยอมรับ ตอนนั้นผมอายุได้ 18 ปี อยู่ในช่วงใกล้จะจบม.6 พอดี เป็นปีสุดท้ายที่จะได้อยู่กับเพื่อนๆสมัยมัธยม ก่อนที่แต่ละคนจะแยกย้ายกันไปตามทางเดินชีวิตของใครของมัน ด้วยความคิด ความรู้สึกที่จะต้องแยกย้ายกับเพื่อนๆ ทำให้ชีวิตม.6 ของผมจะอยู่กับเพื่อนซะส่วนใหญ่ นัดกันเล่นเกม แล้วก็ปิดท้ายด้วยแอลกอฮอล์ทุกครั้งไป ถึงอย่างนั้นผมก็ไม่ได้เป็นคนติดเหล้านะ ดื่มกับเพื่อนๆแค่ให้สนุกเท่านั้น เพราะผมต้องขับรถกลับบ้าน เพราะที่บ้านผมก็ยังมีแม่อีกหนึ่งคน ผมไม่อยากปล่อยให้แม่อยู่คนเดียว ช่วงเวลาเที่ยงคืน30 นาที ผมกลับมาถึงบ้าน ซึ่งคืนนี้ผมกลับบ้านดึกกว่าปกติไปหน่อย เพราะต้องทำงานกลุ่มกับเพื่อนๆ ผมเปิดประตูบ้านเข้าไป ก็เจอแม่นั่งอยู่ รออยู่ตรงประตู แม่ถามผมว่า ไปไหนมา ทำไมเดี๋ยวนี้กลับบ้านดึกตลอด แล้วนี่อะไร แกดื่มเหล้าด้วยเหรอ ก็นิดหนึ่งนะแม่ ไม่ได้ดื่มเยอะเท่าไหร่หรอก อีกอย่างที่วันนี้ผมกลับดึก เพราะต้องทำงานกลุ่มกับเพื่อนๆ กว่าจะเสร็จน่ะ มันก็เลยดึก แกอย่ามาโกหก ว่าทำการบ้านเลย วันๆ แกกลับมาบ้านต้องมีดื่มกลับมาทุกครั้ง แกจะจบม.6 แล้วนะ ถ้าทำการบ้านจริง ทำไมไม่ทำที่บ้าน ทำไมต้องไปทำที่บ้านเพื่อน หรือแกจะไปมั่วสุมทำอะไรกันไม่ดี ฮะ ผมหายใจเข้าลึกๆ พยายามพูดอย่างใจเย็น แม่ ก็เพราะม.6 แล้วไง ผมขออยู่กับเพื่อนๆบ้างเหอะ เดี๋ยวก็ต้องแยกย้ายกันไปเรียนที่ต่างๆ กว่าจะได้เจอกันอีกก็คงอีกนาน ช่วงเนี้ยผมจะขออยู่กับเพื่อนๆบ้าง ไม่ได้หรือไงแม่ อ๋อ เดี๋ยวนี้แกเห็นว่าเพื่อนสำคัญกว่าแม่แล้วใช่ไหม เปล่าเลยแม่ แม่ยังคงสำคัญกับผมเสมอ ผมขอแค่ช่วงเวลานี้เท่านั้นเองแม่ <sighs> นี่ก็ดึกแล้วแม่ไปนอนเถอะ ผมพูดตัดบทสนทนา อยากกลับขึ้นไปนอนแล้ว แม่มองผมอย่างผิดหวัง ผมก็ทำเป็นไม่สนใจ กำลังจะขึ้นบันได เสียงแม่ก็ตะโกนด่าผมว่า โกหก พ่อแกก็บอกว่าไม่สำคัญ แล้วเป็นไง สุดท้ายก็ทิ้งแม่ไป ก็เพราะพวกแกเห็นว่าเพื่อนมันสำคัญไง แม้แต่ลูกอย่างแกมันก็ไม่สนใจ กับคำว่าเพื่อนของพวกแกยอมตายกันได้ โดยไม่หันมามองคนข้างหลังเลยว่าเขาจะเสียใจแค่ไหน แม่ผมน้ำตาไหล และก็ไล่ให้ผมไปนอน จากที่ผมง่วงๆ ก็ต้องตาสว่าง ยืนมองแม่ที่ตอนนี้ท่านเดินท่าทางซึมๆ กลับเข้าห้องไป ผมนั่งกุมขมับตรงบันได หมดคำพูด รู้สึกท้อ เหนื่อย ที่ชีวิตตัวเองเจอแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้ และตัดสินใจ ลุกขึ้นเดินไป ที่ห้องนอน และล้มตัวลงนอน กะจะพักสายตาแล้วค่อยลุกไปอาบน้ำนอนทีหลัง สุดท้ายก็เคลิ้มจนหลับไป ชั่วขณะหนึ่ง สภาพผมเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่น ผมเห็นเงาร่างของคนที่สูงมาก ร่างดูหนาหนา ในตาแดงก่ำๆ จ้องมองมายังผม ผ้าก็ไม่ใส่ มันดูมืดมืดสลัวสลัว ผมก็เห็นได้ไม่ชัดมาก ผมพยายามที่จะลุกขึ้น แต่มันก็ลุกไม่ได้ เหมือนอย่างโดนผีอำแน่ เขาคนนั้นเดินเข้ามาหาผม และอ้าปากร้องใส่หน้าผม แลบลิ้น เหนียวเหนียวยาวยาว มาตวัดตรงที่แก้มของผม ผมได้แต่นอนช็อก หายใจเริ่มติดขัด เมื่อผู้ชายคนนั้นเอาลิ้นมาพันที่คอของผม มันแน่นขึ้นเรื่อยๆ ความเจ็บแสบ เริ่มก่อขึ้นตรงที่ลิ้นรัดคอ และลามไปจนถึงท้อง เหมือนร่างกายมันจะขาดอากาศ ออกซิเจน ร่างกายก็เกิดอาการกระตุกอย่างแรง คล้ายๆกับวิญญาณจะหลุดออกจากร่าง ด้วยความกลัวว่าชีวิตของผม คงมาได้แค่นี้ ผมก็ค่อยๆหลับตาลง ได้แต่ยอมรับโชคชะตาของตัวเอง แล้วอยู่ดีๆ ผมก็ฉุดนึกถึงแม่ และได้แต่กล่าวขอโทษแม่ในใจ ที่ตัวผม ก็ทิ้งเขาไม่ต่างจากพ่อ แต่นั่นผมกลับลืมตาตื่นขึ้นมา ได้อย่างปาฏิหาริย์ ไม่คิดว่าตัวเองยังคงหายใจอยู่ มีชีวิตอยู่ ต่างจากเมื่อกี้ลิบลับ ผมลุกขึ้น นั่งบนเตียง หลังที่เต็มไปด้วยเหงื่อ ผมพยายามปรับลมหายใจให้ปกติ และมองไปรอบๆห้อง และมองนาฬิกาตรงหัวเตียง ก็บอกเวลาตีสี่กว่าๆ ผมได้แต่ถอนหายใจ เมื่อนึกขึ้นได้ว่าก่อนหน้านี้คิดแค่จะนอนพักสายตาให้หายเหนื่อยแล้วค่อยไปอาบน้ำ สุดท้ายกลายเป็นนอนหลับเฉย ผมลุกจากเตียงไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นอีกชุดเท่านั้น ส่วนเรื่องอาบน้ำน่ะเหรอ ไว้ค่อยอาบตอนเช้าละกัน เพราะเดี๋ยวมันก็เช้าละ เวลาผ่านไป จนเช้าวันรุ่งใหม่ ผมตื่นขึ้นมาทำกิจวัตรประจำวันของผม ก่อนที่จะไปเรียน ผมออกจากห้อง ลงบันไดมา มองหาแม่ ไปหาที่ห้องครัวก็ไม่เจอ อาหารเช้าที่ปกติแม่จะทำไว้ให้ วันนี้ก็ไม่มี ผมคิดว่าครั้งนี้แม่คงโกรธผมมาก กะจะเข้าไปอ้อนขอโทษท่าน เปิดประตูห้อง ของแม่เข้าไป ก็เห็นว่าแม่นอนหลับบนเตียงปกติ ผมก็เดินเข้าไปกอด เอาหัวแนบกับอกของเขา ถ้ามี ผ้าห่มที่คั่นกลางไว้ ผมกะจะเข้าไปอ้อน ขอโทษแม่ เปิดประตูห้องเข้าไป ก็เห็นว่าแม่นอนหลับบนเตียงปกติ ผมก็เดินเข้าไปกอด เอาหัวแนบกับอกของเขา ที่มีผ้าห่มคั่นกลางไว้ แม่ เมื่อคืนผมขอโทษนะ หลังจากนี้ผมสัญญาเลยว่าผมจะอยู่กับเพื่อนให้น้อยลง แล้วกลับมาอยู่กับแม่ให้มากๆ ก่อนที่ผมจะมีแฟนนะ <laughs> ผมพูดหยอกๆปิดท้าย แต่ก็ดูเหมือนว่าแม่จะยังคงเงียบไม่ตอบผม ผมเอาหัวออกจากอกของแม่ และจะจับแม่เขย่าเพื่อแกล้งแม่เล่นๆ ตัวของแม่เย็นแข็งทื่อ ผมเริ่มใจคอไม่ดี เอามือไปอังที่จมูก ปรากฏว่าแม่ไม่หายใจแล้ว ผมช็อกอยู่กับที่เหมือนร่างไร้วิญญาณ ทำอะไรไม่ถูก เอาแม่มาอุ้มกอดแน่น และน้ำตาไหลอย่างคนไม่มีสติ ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาจากปากของผมเลย ผมได้แต่กอดร่างไร้วิญญาณของคนที่ผมรักไว้แน่น และซบน้ำตาไหลไป ผมไม่นึกว่าคนที่เหลือที่อยู่ข้างผมมาตั้งแต่ผมเกิด เวลาของผมกับเขาจะสิ้นสุดเร็วขนาดนี้ ผมได้แต่นึกในใจว่าทำไม กับคำว่าขอโทษ ขอโทษ เขาไม่หยุด ชีวิตผมเหมือนหมดหวังในชีวิต แล้วเหมือนเสียงหัวเราะ <laughs> จากไหนก็ไม่รู้ ดังแว่วเข้ามายังโสตประสาทของผม ทำให้ผมนึกไปถึงความรู้สึกที่ครึ่งหลับครึ่งตื่นก่อนหน้านี้ไม่ได้ อย่างกับว่าผู้ชายในฝันคนนั้นกำลังหัวเราะสะใจใส่ผม เป็นไงบ้างทุกคน สนุกกันไหมเอ่ย ส่วนสาเหตุการตายของแม่ คือทางนิติเวชบอกว่าหัวใจช็อกเฉียบพลัน หรือที่พวกเราเรียกว่าหลับไหลนั่นแหละ
กำลังใจของผู้อ่านเกิดขึ้นได้ก็เพราะคุณ เพียงแค่คุณกดไลค์และกดติดตามช่องของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป คืนนี้ขอให้ทุกคนหลับฝันดี กดไลค์นะทุกคน